สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาชวนท่านผู้ชมมาแกะกล่องต้นดอกกุหลาบกันนะคะ หรือว่าจะเป็นต้นอะไรก็ยังไม่รู้เลย เคยแกะกล่องมาไม่เคยมีกล่องไหนสูงเท่ากับตัวคนเท่านี้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะพร้อมกันเลยนะว่ามันเป็นกล่องอะไรแน่ นี่ก็จะมี รู นี่ ท่านผู้ชม โอ้ย จะหักไหมเนี่ย ท่านผู้ชมดู ดอกกุหลาบ โอ้ย เขาก็มานับผูกเนาะ โอ้ยดอกสีส้ม นี่ค่ะ ดอกสีส้มนะคะ เป็นกุหลาบ หอมมีกลิ่นหอมด้วยเป็นสีส้มนะคะท่านผู้ชม แล้วก็กิ่งหนึ่งนี้ก็มีหลายดอกเลยค่ะ ก็คือมีดอกบาน2ดอกนะคะ แล้วก็ดอกใกล้ๆบานในดอกหนึ่งที่เหลือก็จะเป็นแบบดอกตูมๆหมดเลยค่ะ แล้วก็ สูงมากสูงเท่าตัวละ ป้าอ้อยเลย นี่ค่ะ หลาน เขาชอบมากค่ะ พวกต้นไม้พวกกุหลาบมีจะเป็นร้านกุหลาบอยู่แล้ว นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ที่ก็ชอบอ่ะกิ่งนี้นะมี1 2 3 4 5 5เลยค่ะ แต่เขาก็มีชื่อมาอยู่นะ เทเลซ่า ยุบซี่เทเลซ่า ไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์กุหลาบหรือเปล่า อันนี้รู้สึกจะหัก โอ้ยหักไปแล้ว มีหักด้วยนะ เพราะว่าการขนส่ง แปะไว้ก่อน ก็เอามาไว้ด้วยกันเนี่ย จะล้มไหมเนี่ย ให้ท่านผู้ชมได้ดู กุหลาบต่างๆ นี่ ที่สั่งกันมา เยอะไหมคะ มีต้นนี้สูงที่สุด นอกนั้นก็ทยอยออกดอกแล้ว บานบางดอกก็บานไปบ้างแล้ว บางอันก็เพิ่งจะแตกใหม่ ก็ อยู่กับดอกไม้นะคะ ต้นไม้ดอกไม้ก็สดชื่นไป ตามภาษาสว ให้ท่านผู้ชมได้ชม ต้นนี้ นี่ <laughs> สวยไหมคะท่านผู้ชม บานสะพรั่ง เราก็ชอบต้นไม้ หลานก็ชอบต้นไม้ สบายเราละ มันมีกิ่งหักด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่เราแกะกล่อง มันมีกิ่งหักกิ่งล่างข้างๆ แล้วก็ กิ่งบนเนี้ยหักด้วย เดี๋ยวเราจะต้องเอาสกอตเทปลองแปะดูเผื่อเขาจะติดกัน เราก็จะเอาสกอตเทปติด ที่มัน หักไว้นะ ลองติดดูก่อนไม่รู้ว่าจะ รอดหรือเปล่า ช่วยพยุงไว้ก่อน ส่วนอันบนเนี่ย อันบนนี้ก็หักเหมือนกันนะ โอ้มีดอกเล็กๆด้วย ได้จ้ะ พยุงให้มันอยู่ด้วยกันก่อน ต้นสูงมากเลยค่ะ พอต้นสูงมากใส่กล่องมาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวรดน้ำสักหน่อย เราก็จะใส่กระถางไว้เลยนะ กันเขาล้ม น่ากลัวล้มจังเลย ให้ท่านผู้ชมได้ชมดอกกุหลาบหลายๆสายพันธุ์นะคะ กำลังบาน ดอกใหญ่ๆ ชมบรรยากาศ จะเป็นสวนกุหลาบอยู่แล้วเนี่ย อันนี้สีม่วงไม่ค่อยเห็นนะ กุหลาบสีม่วงนี่ไม่ค่อยเห็น อันนี้สีแดงก็หลายวันแล้วแต่ก็เริ่มโรยเริ่มลา อันนี้ตัดดอกออกไปนะ การตัดดอกไปแล้วก็เอาปูนทาไว้เนี่ยท่านผู้ชม พอปูนทาไว้กิ่งใหม่ก็เริ่มโผล่มาเต็มเลยค่ะ ดูต้นนี้ดอกสะพรั่งเลย คลิปนี้ก็เอาการแกะกล่องพัสดุนะคะ แล้วก็เอาดอกกุหลาบสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ